สวัสดีครับกระผมไอ้หนุ่มหน้ามนต์ขวัญใจคนจนคำรณหว่างหวังศรี กราบเรียน กับแฟนเพจ Facebook YouTube Social และแฟน แฟนนะฮะที่ติดตาม รายการของผมมาตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็ต้องบอกท่านว่า วันนี้เป็นต้นไปนะครับ กระผมไม่ได้ผลิตรายการให้กับทางช่อง 3 แล้วเพราะว่าหมดสัญญากัน แต่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป 1 กันยา ผมได้ประผลิตข่าวให้ทางททบ 5 ในรายการ เกษตรบ้านทุ่ง เป็นอยู่ช่วงท้ายๆประมาณสัก 17:45 น.ตรงนั้นนะฮะทุกวันอังคาร นั้นถ้า หายหน้าหายตาไปก็ให้รู้ว่าได้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเกษตรบ้านทุ่ง ในชื่อรายการใหม่ว่า แฮปปี้ทั่วไทยสุขใจทั่วโลก <laughs> เล่นกันแบบนี้เลยก็ต้องเรียนท่านไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปเราจะมีเวลา อยู่ประมาณสักวันละ 5 นาทีจันทร์ถึงศุกร์นะ วันละ 5 นาทีก็จะตระเวนทำข่าวลักษณะชุมชนชาวบ้านเกษตรกรรมอุตสาหกรรมเศรษฐกิจปากท้อง การศึกษาสาธารณสุขชุมชนชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้อง ทั่วไทยเหมือนเดิมเอาชีวิตของท่านมานำเสนอมาตีแผ่ว่าท่านสุขท่านทุกข์ประการใด ยังพบกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนบ้านใหม่ จากช่อง 3 ไปอยู่ช่อง 5 ททบ 5 ช่อง 1 นะฮะ ช่อง 1 <laughs> ก็ขอให้ท่านติดตามกระผมอย่างนี้ เรื่อยไป ด้วย ใจรัก และก็ความผูกพันซึ่งมีต่อกันมาอย่างช้านาน จากใจของผมไอ้หนุ่มหน้ามนต์ขวัญใจคนจนคำรณหว่างหวังศรีคนนี้เด้อ <laughs> สิบอกให้ขอบพระคุณครับ